ร้อยสี่สิบ นี่ หนึ่งจุดหก นะครับ ไม่มีไอครับ เดินทางไกลสบายแน่นอน ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นครับ บอดี้เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Corolla ALTIS นะครับ หนึ่งจุดหก จี Duo ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวสุดท้ายลายผลิตแล้วนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าสภาพรถคันนี้นะครับ ผมให้ หนึ่งในพันคันเลยครับ สภาพสวยมากครับ บอดี้เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับนะครับ บุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบ ฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่นะครับ เจ้าของเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ก่อนจะไปชมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ Toyota Corolla ALTIS นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี ตัวท็อปนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ผมบอกเลยว่ารถสภาพคันนี้นะครับ สภาพสวยมากนะครับ บอดี้เดิมสนิทนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ เป็นปี สิบสาม นะครับ เป็นเครื่อง Duo แล้วนะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ ล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ ได้ดิสสี่ล้อนะครับ ปี สิบสาม ได้ดิสสี่ล้อนะครับ ยางมิชลินไพเมซี่ ดอกหนาๆเลยนะครับ สี่เส้นเลยนะครับ สีสวยเงางามรอบคันนะครับ ดูไปช้าๆนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มีทับทิมแล้วนะครับ ปี สิบสาม ตัวสุดท้ายลายผลิตนะครับ สภาพสวยมากครับ สีสวยเงางามรอบคันครับ ฟิล์มเจ้าของเพิ่งติดมาใหม่นะครับ ติดของ สาม เอ็ม เลยนะครับ อย่างดีเลยนะครับ สีสันรอบคันผมให้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีสวยมากครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เป็นเครื่องดูโอนะครับ กันสาดติดมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าใสๆขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ภาษีเดี๋ยวผมจัดการต่อเป็นปี หกเก้า ให้เลยนะครับ แถมให้เลยนะครับ รถสภาพสวยมากครับ สีสวยๆเงาๆเลยครับ นี่ครับ สภาพสวยมากครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในนี่เลี่ยมกิ๊บเลยครับ น้องๆป้ายแดงเลยครับ ดูครับ เบาะหนังรูครับ ปี สิบสาม ตัวสุดท้ายลายผลิตครับ สภาพสวยๆ มีจอ Android มาเรียบร้อยนะครับ คอนโซลหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ ช่องวางของด้านข้างไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สภาพสวยมากครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมเบาะหลังกันบ้างครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในนะครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดนะครับ ดูครับ ฝาหลังคาไม่มีสกปรกครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังตึงๆเลยนะครับ ไม่มีหย่อนยานนะครับ ถังขยะก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับ พรมพื้นสามชิ้นใหญ่นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ ทำความสะอาดมาใหม่หมดนะครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ วางแก้วเยติได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมเบาะฝั่งซ้ายกันบ้างครับ แผงประตูสวยมากครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ ช่องวางแก้วน้ำมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดูภายในครับ สวยสะอาดเลี่ยมกริบเลยครับ สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ มาชมเบาะหน้ากันบ้างครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ นี่ครับ ช่องวางแก้วน้ำมีทั้งสี่บานเลยครับ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้จุใจเลยนะครับ ภายในสวยมากครับ ดูเบาะครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ คอนโซลหุ้มใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ช่องวางของห้อยของนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ นี่ครับ ปีสิบสามแท้ครับ นี่ครับ เพจ สิบสามจุดสิบสาม ครับ ตัวสุดท้ายลายผลิตครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ รถสภาพสวยมากครับ กุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยครับ ชึ่งเดียวติดครับ เสียงนิ่มๆเลยครับ มีจอ Android เรียบร้อยนะครับ จอขนาด เก้า นิ้วนะครับ ดูหนังฟังเพลงครบครันเลยนะครับ นี่ครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบหมดนะครับ เสียงดังฟังเพราะเลยครับ เสียงเพราะมากครับ อ่า ดู YouTube ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชันลงได้เลยนะครับ นี่ครับ Play Store นะครับ Google Map YouTube นะครับ ดูได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าออปชันครบ พร้อมใช้งานครับ แอร์เย็นลมแรงครับ ปรับใช้ได้ครบหมดครับ ไล่ฝ้านะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ช่องเก็บของไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ถังขยะก็ถอดทิ้งได้ปกตินะครับ เรียกได้ว่าสวยสมบูรณ์มากๆครับ ช่องวางแก้วน้ำไม่มีแตกหักครับ พักกลางสองชั้น ปรับเลื่อนได้นะครับ อ่า นี่นะครับ พักกลางสองชั้นนะครับ ปรับเลื่อนตามสรีระการขับขี่ของแต่ละคนได้เลยนะครับ กระจกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ ไฟหลังคาใช้งานได้ครบ อ่า เดี๋ยวมาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบครับ อ่า ปรับข้างนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบหมดครับ พับข้างก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ Security เดิมจากโรงงานนะครับ กุญแจเดิมจากโรงงานนะครับ เลขไมล์ สองแสนสามหมื่นสามพัน โลนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เป็นไมล์สีส้มนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ด้านซ้ายจะเป็นปัดน้ำฝนหน่วงเวลานะครับ ด้านขวานะครับ จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับ กับไฟหน้านะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับ อ่า คอนโซลก็หุ้มให้ใหม่นะครับ ช่องเก็บของไม่มีแตกหักนะครับ นี่ครับ มาดูเล่มกับเอกสาร book service กันบ้างนะครับ พรบต่อแล้วนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้ผมไปต่อภาษีให้นะครับ เป็นปีหกเก้าเลยนะครับ แถมให้เลยนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ นี่ครับ พรบซื้อให้เรียบร้อยนะครับ คู่มือนะครับ book service นะครับ คู่มือแอร์แบ็กนะครับ อยู่ครบหมดเลยครับ อยู่ยันใบรับประกันฟิล์มนะครับ ประกันเจ็ดปีนะครับ เรียกได้ว่าซื้อไปคือพร้อมใช้เลยครับ สภาพสวยมากครับ อ่ะ ชมเบาะหลังอีกหนึ่งทีนะครับ นี่ครับ Minor Change ตัวสุดท้ายลายผลิตครับ สภาพนี้ผมบอกเลยว่าหาไม่มีแล้วแน่นอนครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้างนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ เป็นเครื่อง Duo แล้วนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบมากๆนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ บอดี้เดิมสนิทครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบหมดครับ เหรียญบาทครับ อยู่ครบครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตกรไม่มีแกะไม่มีถอดครับ น็อตไม่มีขยับครับ เหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ สาม แอล สาม อาร์ อยู่ครบหมดครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ น็อตไม่มีขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับ เหรียญบาทครับ สติกเกอร์รถเดิมจากโรงงานครับ ตาโตโยต้าครับ เหรียญบาทครับ เหรียญบาท เหรียญบาทครับ อยู่ครบหมดครับ สติกเกอร์รถเดิมจากโรงงานครับ อยู่ครบหมดเลยครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบมากๆนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ แอร์หนาวฉ่ำนะครับ สภาพสวยมากครับ ผมบอกเลยว่าหา Altis สภาพดีๆก็ยากแล้วนะครับ ยิ่งหาให้ได้สภาพแบบนี้นะครับ ยิ่งยากคูณสองเข้าไปใหญ่นะครับ อ่ะ มาชมฝาท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับ ท้ายเดิมสนิทครับ นี่ครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ ที่สำคัญน็อตไม่มีขยับครับ ตาโตโยต้าครับ อยู่ครบหน้าท้ายเลยครับ น็อตไม่มีขยับครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ นี่ครับ เม็ดอาร์ครางน้ำนะครับ อยู่ครบทุกจุดครับ นี่ครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบหมดครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นครับ ตุ่มหน้ายางอยู่ครบหมดครับ สีหน้ายางอยู่ครบครับ เต็มเต็มเลยครับ นี่ครับ แม่แรงเครื่องมือไม่เคยใช้งานครับ สภาพสวยมากครับ ไฟท้ายเป็นทับทิมแล้วนะครับ แอล อี ดี ทับทิมนะครับ Minor Change ตัวสุดท้ายลายผลิตนะครับ สภาพสวยมากครับ หาสภาพนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีแน่นอนครับ สภาพนี้ผมให้หนึ่งในพันคันเลยครับ สภาพสวยจริงๆครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ
อ่าวันนี้พามาทดลองขับ Toyota Corolla ALTIS นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ ตัวสุดท้ายลายผลิตนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ รถขับขี่ดีมากครับ ช่วงล่างเก็บให้ครบพร้อมเรียบร้อยครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับ แป๊บแป๊บร้อยยี่สิบแล้วครับ ขับดีมากครับ ช่วงล่างเก็บให้ครบพร้อมใช้งานครับ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นี่ หนึ่งจุดหก นะครับ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ครับ สบายสบายครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า นะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ